สวัสดีครับอยู่กับกายนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมที่จะมาแนะนำสินค้าใหม่จริงไม่ใช่สินค้าใหม่นะครับผมเป็นของที่เรามา restock กับสีหลากหลายใหม่ละกันก็คือเสื้อโปโล knit ของ Decorum นะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยมาด้วยกัน restock ด้วยกันสองสไตล์ก็คือตัวคลาสสิกเลยก็คือตัว Silk Knit Polo นะครับผมที่เราทำที่ญี่ปุ่นกับตัวของ Cable Knit นะครับผมที่เราทำร่วมกันกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Yonetomi ของญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งใน top tier supplier ทางด้านเรื่องของ knitwear ของญี่ปุ่นนะครับผมอาจจะพูดสั้นๆแนะนำกลับไปเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่าผมว่าจะได้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาไปเพราะวันนี้อยากจะทำเรื่องของการ mix and match ให้ดูของสไตล์แล้วกันว่าผมจะ match ยังไงบ้างกับสีใหม่ๆที่มีทั้งสีที่มันค่อนข้าง special แบบออกจะส้มออกสีออกจะปรี๊ดปราดนะครับผมหรือว่าตัว Cable Knit เองที่มีทั้งสีที่เป็นสีเทาใหม่มาด้วยอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยผมจะ match ออกมายังไงเป็นลุคยังไงบ้างก็อยากทุกคนได้ดูนะครับเกริ่นก่อนเลยว่าตัว Silk Polo เราเนี่ยมันเป็นตัวที่ใส่สบายมากเพราะเนื่องจากการผสมผ้า silk viscose แล้วก็ cotton เนี่ยมันทำให้การดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของความใส่สบายเนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็ใส่สบายมากทีเดียวอันนี้เองเนี่ยเราก็ทำนะครับผมที่ญี่ปุ่นเหมือนกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย knit ส่วนมากของ Decorum เองเราก็จะทำที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นเมืองที่มันค่อนข้างที่จะ delivery ง่ายแล้วก็คุณภาพในการ คิว ซี เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วส่วนตัวของ Cable Knit Polo เนี่ยของ Decorum เองเนี่ยมันก็เป็น inspiration มาจากนี่ไงคือมาจากของไอ้ Ralph Lauren นั่นแหละ Polo Ralph Lauren ในรุ่นเก่าๆสมัยก่อนซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราก็มาดัดแปลงให้มันเป็นแขนแบบ raglan ด้วยนะครับซึ่งมีความแตกต่างนิดหน่อยแล้วก็ใช้การทอผ้าที่มันเป็นแบบ low gauge ก็คือจะมีความหนาหน่อยแล้วใช้ผ้าที่เป็นใยมาจากเรียกว่าวาชิหรือว่า Japanese paper นั่นเองคือการผสมผ้ากระดาษเข้าไปนะครับผมซึ่งเราทำมาได้ประมาณสองซีซั่นแล้วนี่ก็นำกลับมา restock ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าผมจะ mix and match ยังไงนะครับเริ่มเลย ลุคแรกนะครับผมผมจับสีที่มันดูที่คนดูแล้วจะรู้สึกว่ามันยากๆมาก่อนแล้วกันนะครับนั่นคือสีส้มสี honey แล้วกันถ้าเราเรียกกันนะครับถ้าเรามองคิดถึงดีๆเนี่ยมันก็จะ match ในโทนที่เป็นออกเป็นน้ำตาลน้ำตาล tan อะไรเงี้ยมันก็เข้าดีเหมือนกันนะธีมอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเอามาจากไอเดียของพวกคล้ายๆกับพวก reference ของพวก Hermes อะผมว่าก็คือพวกแบบผ้าพันคอสีอย่างนี้ใส่กางเกงใส่เข็มขัดที่มันตัดด้วยเป็นเข็มขัดแทนรองเท้าแทนของ เจ เอ็ม Weston นะครับผมผ้าพันคอเนี่ยเป็นของ Tomorrowland มั้งผมซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวเข็มขัดเนี่ยเป็นเข็มขัดที่เดี๋ยวกำลังจะ in production เป็น ready to wear ของ Decorum เป็นถักเส้นเล็กนะครับผมแล้วก็หัวเป็นหัวสั่งทำจากที่ญี่ปุ่นมานาฬิกาก็เป็นนาฬิกาเรือนทองแต่ว่าเป็นตัวหน้าไม้ให้มัน match กับเป็นกับสีของตัวเสื้อแล้วก็ตัว mood tone โดยรวมของลุคนี้นะครับกางเกงเป็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมาหนึ่งของ Grand Trouser นะครับผมก็คือเกงของ Decorum ผ้าเป็นผ้า cotton นะครับผมแต่ว่าทรงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ใหญ่หน่อยส่วนแว่นตาก็คือแว่นตาผมก็เลือกเป็นแว่นตาที่ทรงต่างจากนี้หน่อยคือ จี พี ศูนย์ สาม นะครับผมเป็นทรงสีวิสกี้ก็คือสีที่ออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยคือเป็นหนึ่งลุคที่ผมคิดว่าถ้าเรามา match มาเล่นกับ accessory ด้วยทำสีให้มันเข้ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นส้มที่ดูรุนแรงไปนอกจากนี้เองเนี่ยสีส้มเองผมคิดว่าถ้าเราใส่กับกางเกงที่เป็นกางเกงสีออก navy เข้มๆเนี่ยที่เป็นลินิน นะผมแล้วก็รองเท้าสีแทนก็น่าจะสวยเหมือนกันนะแต่พอดีผมไม่ได้เอามาให้ดูด้วยแต่ว่าเราสามารถใส่กับกางเกงที่เป็นสี navy ได้ครับผมตัดกับสีเข้มไปเลยสีดำด้วยผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน ชุดต่อไปก็เป็นสีง่ายๆนะครับมาเป็นสีเขียวอ่อนละสีเขียวอ่อนมิ้นๆหน่อยอันนี้เนี่ยหลายคนว่าจะใส่ยังไงดีผมเลือกมาเนี่ยผมใส่ เสื้อโปโล silk สีเขียวกางเกงออกเป็นสีครีมขาวนะครับผมสี off-white หน่อยเป็น Grant Trouser กับผ้า seersucker นะครับผมรองเท้าผมก็ใส่ให้สีมันออกเป็นสีแนวโทนเขียวเหมือนกันกับขาวก็คือรองเท้าที่ชื่อว่า Minnesota Sport Shoes ซึ่งเป็นรองเท้าแบรนด์ใหม่ที่ The Decorum เนี่ยน่าจะมีจัดงานในเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับผมเป็นรองเท้าขึ้นรองเท้าเป็นรองเท้าเบสบอลนะอันเนี้ยใช้ในสมัยก่อน hand welted นะครับผมแว่นตาของ Guepard จี พี สิบ นะครับผมก็เป็นลาย Side of Turtle shell นะ turquoise ที่มันจะมีมีลวดลายเขียวๆนิดหน่อยด้วยผสมกันไปนะครับผมก็ matching กันมาเป็นลุคนี้แล้วผมก็จะ layer ด้วย เสื้อของ Ring Jacket นะครับผมตัวนี้ข้างบนจะออกเป็นแนวแบบว่าออกเป็นเขียวเป็นเขียวหน่อยแล้วก็ผสมกับ เสื้อโปโลข้างในนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เป็น casual casual look layering กับแจ็คเก็ตสีออก turquoise เหมือนกันก็คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ใส่ยากมากนะครับ ครับผมมาอีกลุคนึงนะครับผมเป็นสีโปโล silk โทนสีฟ้านะครับผมเป็นฟ้าออกบลูเบอรี่นะครับผมก็มาใส่กับลุคที่เป็นสีน้ำตาลออกโทนโทนน้ำตาลหน่อยแจ็คเก็ตของ Ring Jacket นะครับตัว Glen Check ที่เป็น pattern ใหม่ที่มันใส่แล้ว fitting ดีกับเรามากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็น Grant Trouser ออกเป็นสีน้ำตาลแดงนิดนึงนะครับผมเป็นผ้า cotton นะแต่ดูเหมือนลักษณะเหมือนคล้ายๆวูลรองเท้าเป็นของ Crockett and Jones Harvard นะครับผมรุ่นโปรดของผมอยู่แล้วนะครับหนัง cordovan แล้วก็ถือกับกระเป๋าที่เป็นของ Il Micho นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นกระเป๋าสานด้วยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเก๋ดีแล้วก็เหมาะเข้ากับลุคนี้นะครับผมใส่ได้ไม่ยากกระเป๋าตัวนี้เองนี่ก็เป็นกระเป๋าใหม่ของเราด้วยสวยดีส่วนแว่นตาใส่แว่นตาของ Guepard นะครับผมเป็นสีวิสกี้ จี พี ศูนย์ ห้า เหมือนกันครับตัวคลาสสิกที่มีชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกลุคนึงครับผมที่ใส่ในวันสบายๆได้แล้วก็มีอะไรเยอะแยะ accessory เพิ่มเติมเข้าไปหน่อย อันนี้เป็น cable knit นะครับผมของ Yonetomi เนาะที่ทำด้วยผ้าใยของกระดาษด้วยผสมกันมันจะมีความแห้งมากญี่ปุ่นเขาจะชอบอะไรที่เป็นแบบมีความ feel แห้งมากๆนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำสีใหม่ของเรานะครับสำหรับ cable knit นะครับเป็น raglan ก็พอดีตัวพอดีมี structure ใส่แล้วก็จะเห็นเป็นทรงอะเนาะผมใส่กับกางเกงสีเทานะครับผมก็เราสามารถใส่ mid grey ของ Echizenya ได้เหมือนกันรองเท้าก็ Delano ผมก็จะ layer ด้วยเสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัวนะครับผมเป็น single breasted ที่มี texture หน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็นสูทของ อาร์ ซี ซี นะครับผมเป็น Houndstooth สีดำขาวนะครับผมก็ match เข้ากับลุคที่มันเป็นลุคของแบบว่า monochrome อะสีดำสีขาวสีเทาอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็แว่นตาสีดำกรอบสีดำของ Guepard รองเท้าของ John Lobb Delano ครับผม กับอีกลุคนึงนะครับผมกับ Cable Knit นะครับ อันนี้เป็นสีคลาสสิกเราสี Olive เพิ่งได้กางเกงตัวใหม่มาเป็นกางเกง Military Italian Military นะครับผมก็เลยมา match ให้มันเป็นสี tonal เดียวกัน ตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่ผมว่าชอบดีนะเป็นเข็มขัดกับผ้าเดียวกันเนี่ยครับผมซึ่งก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ว่าจะ develop มาเป็นของเราเหมือนกัน แล้วก็ใส่รองเท้าของ Reproduction of Farm ครับผมก็เลยนำเสื้อตัวที่มันมีความคลาสสิกหรูหราหน่อยมา match กับลุคของ Military นะครับผมแล้วถ้าผมจะ layer เนี่ยก็จะ layer ด้วยกับเสื้อตัวนี้เป็น French Shore นะครับผม เป็น French Shore Jacket ที่เรียกว่าเสื้อของแบรนด์ชื่อ Chateau Luften นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะหลังๆก็เริ่มดังที่ญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มัน base มาจากเสื้อของแบรนด์เก่าแก่ของฝรั่งเศสที่ชื่อ Arnys โดยรวมของผมวันนี้แว่นตาของเกอร์ปานะครับผม จี พี ศูนย์ ห้า แต่ว่าเป็นสีชมพูผมมาชอบสีชมพูเพราะบางทีมันก็ทำให้ดู เหมือนมันจะเป็นสีที่บอบบางนะแต่เวลาเรามาใส่จริงๆปุ๊บมันก็ทำให้ดูเหมือนกับว่า chic contemporary มากขึ้นโดยไม่ได้ดูผู้หญิงมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับผมนี่ก็เป็นลุคง่ายๆของผมในวันนี้นะครับคิดว่าเท่ดีแล้วก็ใส่เป็นแบบลุค workwear ผสมกับคลาสสิกเข้าไปตัด และนี่ก็คือลุคของวันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเอาทั้งเสื้อแบบที่เป็น silk knit เนาะกับ cable knit เนี่ยมาใส่ให้ทุกคนดูแหละแล้วผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรลึกซึ้งมากกับตัว product แต่ว่าอยากให้ดูว่าการ matching ของสีต่างๆ เราทำยังไงบ้างในสไตล์ของผมนะครับผมก็ยังไงก็ใครสนใจอะไรก็หรือว่าอยากจะ match ยังไงก็ลอง text มาหาผมก็ได้นะโดยตรงนะครับผมที่ ไอ จี ของผมด้วยก็ได้จะได้ง่ายๆติดต่อง่ายๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันวันนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้ enjoy กันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ